เรามาดูเกมนี้กันดีกว่าครับนะวันนี้จะเป็นการรีวิวเกมแล้วกันนะ bid ไปเลยครับวันนี้โหดๆหน่อยครับ bid ละร้อยยี่ไปเลยครับ ไม่เคยเล่นนะฮะขอห้าสิบตาครับ มา start auto spin กัน มา ดูซิเกมนี้มันจะเป็นรูปแบบไหนโอ้โหมาครับอุ้ยร้อยยี่ฮะ อ๋อเป็นแบบนี้คูณต่อเนื่องครับ คูณต่อเนื่องครับไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วมันก็จะคูณถึงห้านะครับ อ่ะมาดูกันว่าเราจะ เฮ้ยวายมาสวยครับ ต่อเนื่องไหมไม่ต่อเนื่องฮะ อ่ะลงมาครับ โชว์ไปหนึ่งทีครับ ยังไม่ต่อเนื่องนะฮะตอนนี้ อุ้ย scatter มาเฮ้ยทำมาทำไงอ่ะเฮ้ยมาแล้วโอ้สุดยอดครับมาจนได้ครับ โอ้โหมาเว้ยสามตัวเข้าเลยครับ โอ้โหแจ๋ว เรามาดูกันครับว่าเอามีให้เลือกด้วยนะครับยี่สิบ free spin สิบ free spin ห้า free spin เราเอากลางๆดีกว่าครับสิบ free spin ฮะสามหกเก้ายี่สิบครับ โอ้ยแจ๋วครับผม มาครับ spin แรกครับ spin แรกครับสวยไหมครับอุ้ยวายมา ต่อเนื่องไหมต่อเนื่องนี่ครับอืออ๋อถ้ามันต่อเนื่องแล้วมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะครับ มาดูซิว่าใครอยากเห็นต่อเนื่องต่อเนื่องมันจะเป็นยังไงครับ ต่อเนื่องหน่อยครับต่อเนื่องหน่อยเร็ว เอาสาม spin สุดท้ายครับมาหนึ่งครั้งครับ วายล็อกครับเอาต่อครับคูณเก้าครับโอ้ยโห โอ้ โอ้โห สองพันเก้าเอาเรื่องอยู่ครับ เอาเรื่องอยู่ครับสำหรับเกมนี้ เหลือสอง spin ครับ สอง spin spin สุดท้าย เอ้าต่อเนื่องไหมเจ็ดร้อยคูณสองวายต่ออุ้ยโอ้โหวายมา เอ้าต่อเนื่องไหมอีกเท่าไหร่ โอ้ สองพันหกครับผมโอ้โห free spin ครั้งนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้โหไม่เคยเล่นเกมนี้ครับนี่เลือกกลางๆนะฮะ แวบมาแล้วครับ หกพันสองร้อย บาทครับผม อู้สุดยอด